ค่ะจริงๆแล้วก็เป็น ถือว่าเป็นชาวโลกีคนหนึ่งที่เจอกับความทุกข์ของคนโลกโลกมาหลายอย่างนะคะ ทุกข์จากการที่ต้อง ประกอบอาชีพของตัวเอง ทุกข์เพราะว่าความเจ็บป่วยทุกข์เพราะชีวิตครอบครัว ทีนี้ก็แสวงหามาก็มาเจอชาวอโศก ค่ะมาเจอชาวอโศกมาพบพ่อครู ค่ะก็ได้รับ คำสั่งสอนได้รับ วิธีการปฏิบัติที่จะทำให้ตัวเองออกจากทุกข์ ค่ะตัวเองก็ ลดละมาเป็นลำดับตั้งแต่เรื่อง ที่ทำให้ตัวเองเกิดทุกข์มากๆอย่างที่เอ่ยไปนะคะ รวมทั้งอบายมุขบางตัวซึ่งสมัยก่อนเราก็ยังเคยแทงหวยนะคะแต่ไม่ใช่เป็นมืออาชีพอะแต่ว่าเราก็ยังมีอยู่ ก็พยายามทำมาบางเรื่องเราก็รู้สึกว่าเราได้มาแล้วโดยที่ เราไม่ได้รู้หรอกแต่ในชีวิตประจำวันเราไม่เคยไปเกี่ยวข้องก็มีนะคะ ก็รู้สึกว่าเราก็ลดละมานะคะลดละมาเรื่อยๆแล้วก็ลดความทุกข์จากชีวิตครอบครัวมาทำความเข้าใจจากคำสอนของพระพุทธองค์ที่พ่อครูนำมา ให้พวกเราได้เรียนรู้ค่ะเป็นผู้นำมาสั่งสอนพวกเราให้ได้เรียนรู้ตามเนี่ย ก็ทำให้ความทุกข์จากการมีชีวิตครอบครัวเราเข้าใจสัจจะชัดเจนขึ้นว่าจริงๆแล้วความรักที่พ่อครูเอามาสอน10 มิติ เป็นความรักที่ทำให้เราเจอกับความทุกข์มาเป็นลำดับแล้วก็เมื่อเราทำมิติที่หนึ่งได้พ้นจาก การมีชีวิตคู่ได้ก็รู้สึกว่าโอ้ตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าเราพลัดพรากจากคู่นี่เป็นความทุกข์มากแต่พอจริงๆแล้วพอเรามาศึกษาเราเห็นเลยว่าการมีคู่มันทุกข์ขนาดไหนแล้วเราก็ประสบมากับตัวเองแล้วเราก็มาเจอวิธีที่จะออกจากความทุกข์อันนั้น คือจริงๆความรักมันมีหลายมิติมิติที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ความรักของเราหรือใจของเราเนี่ยสามารถจะรักคนได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นเป็นขั้นตอนไปนะคะก็ทำให้เราพ้นทุกข์จากเรื่องของการมีชีวิตคู่มามีความรักกับมวลมนุษยชาติที่พ่อครูพูดถึง นะคะสิ่งนี้พวกเราทำกันมาโดยตลอดนะคะคือนอกจากช่วยตัวเองช่วยครอบครัวช่วยประเทศชาติ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ช่วยคนที่ต้องการจะลดละออกจากโลกีนะพวกเราก็ทำกันอยู่แล้วก็ทำกันต่อมาเรื่อยๆซึ่งมีพ่อครูเป็นผู้นำพามาความทุกข์ก็ลดลงนะคะมาตามลำดับอย่างที่กล่าวมา ค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราได้นะคะจากชาวอโศกจากพ่อครูและก็มิตรดีสหายดีซึ่งเป็นพี่น้องชาวอโศกด้วยกัน นะคะที่ได้มาเป็น เพื่อนที่จะคอยติงเตือนให้ภาษากับเราให้เราเรียนรู้นะคะที่จะ รู้จักยอมรู้จัก ลดละในเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เราติดอยู่นะก็ทำให้ในชีวิตในปัจจุบันนี้ก็มีความผาสุกเพิ่มขึ้นเราไม่วิ่งตามโลกีแล้วนะคะเราเป็นผู้ที่ทวนกระแสของโลก นะคะแต่ก็ยังไม่ได้หมดนะสิ่งที่เหลืออยู่ที่ละเอียดขึ้นเช่นการลดอัตราตัวตนของเรา นะคะลดกามบางตัวที่เรายังเหลือ นะคะก็จะพยายามภาคเพียรทำต่อไป นะคะภาคเพียรทำต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะ ค่ะก็ถือว่าการทำของเรานอกจากเราจะได้ประโยชน์ด้วยตัวเองแล้วก็ถือว่า ตอบแทนพระคุณของพ่อครูและศาสนาค่ะ